อ่าผมจะให้ดูอินซูนะผมจะบอกให้ อินซูเห็นไหม พอใช้ไประยะหนึ่งอินซูเนี่ยคุณจะพันผ้าหรือไม่พันผ้ามันก็เสื่อมเนี่ยยุ่ยเนี่ย แล้วทีนี้การที่พันผ้าหนึ่งป้องกันแสงแดด เพื่อไม่ให้ทำลายชั้นผิวของยางอินซู อันนี้ก็พันผ้านะอันนี้แต่ไม่ได้อยู่ในรางหรอก จะพันผ้าจะอยู่ในรางหรือไม่อยู่ในรางถึงกำหนดเสื่อมมันคือต้องเสื่อม มันไม่ใช่อินซูแบบสเปคงานไซส์งานแบบอินซูหนานิ้วครึ่งอย่างนั้นน่ะ ไม่ต้องกลัวมันเสื่อมหรอก อืมอันนั้นมันหนากว่าจะเสื่อมกันสิบปีขึ้นน่ะหลักสิบซึ่งแอร์แม่งกับพังจนซ่อมไม่คุ้มละ อันนี้จะเห็นได้ว่า เสียอืม เสีย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันหรอกอุ้ยทำงานไม่เป็นนี่หว่าพันผ้าในรางไม่ใช่ คือบางครั้งอ่ะ เราอยากให้งานออกมาสวย ออกมาดีดูแลเป็นระเบียบเรียบร้อยถึงแม้ว่าสโลแกนผมอ่ะ มันไม่มีใครวันหนึ่งยุคแกะรางมาดูว่าเหี้ยแม่งช่างแม่งทำสวยมาแกะดูทุกวันไม่มีหรอก แต่ครั้งหนึ่งเวลาช่างคนอื่นเขามาซ่อมงานต่อจากเราดูโอ้ช่างคนนี้แม่งละเอียดอยู่เว้ยอืม คือถ้าพันผ้าแล้วอินซูมันเสียแล้วช่างสมัยก่อนไม่มีรางก็พันผ้าทำขี้เกลือเลย ผมไม่ได้ชวนทะเลาะหรอกแต่จะพูดให้ว่าอยู่ในความเป็นจริง เอาความเป็นจริงมาคุยกัน เอาไส้เอาพุงเอาขี้ในกระเพาะเนี่ยมาคุยกัน ไม่ใช่ว่าสร้างประเด็นมาม่าไวๆมาหมี่กุ๊กกุ๊กไวๆกุ้งกิ้งไม่ใช่ มันยังไงมันก็เสื่อมครับขนาดอินซูสเปคหนานี่นะหนานิ้วครึ่ง ถ้าพันผ้าให้มันแน่นเนี่ยยังไงมันก็บี้มันก็ฟีบมันจะฟีบอ่ะมันจะหดตัวมันจะบอกอาการไงมันจะหดตัว มันมี trick เล็กๆน้อยๆคือพันก็อย่าให้มันตึงมากเอาแค่พองามให้มันสวยอ่ะคือถ้ามันย่นมากผ้ามันท่อมันย่นมากก็ไม่สวย มันตึงมากอินซูก็จะเสีย มันเหมือนพระพุทธองค์บอกว่าเดินทางสายกลาง ทำให้พอดีพองามอันนี้ประเด็นดราม่านี้เลิกเถียงกันแล้วนะส่วนใครจะเดิน พันผ้าแล้วก็เดินเข้าไปในราง อันนั้นมันสิทธิของเขาเลยเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเลยเขาคิดว่ามันสวยก็เรื่องของเขา แต่ครั้งหนึ่งผมก็เคยเกลียดอะไอสัตว์เอ้ยมีรางแล้วมึงจะพันผ้าทำหุกควยอะไรอีก คือมึงเหมือนมึงมึงเวอร์อะแต่หลังๆกูก็เป็นซะเองกูกูด่าเขาแต่กูก็เป็นเอง <laughs> โอเค แอล จี ตัวนี้ก็มอเตอร์พัง แล้วดูได้ไงว่าแผงคอยเย็นแผงคอยร้อนมันรั่วมันจะมีคราบน้ำมันเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ย ช่ำๆแฉะๆ คือมันจะค่อยๆ leak ออกเพราะฉะนั้นผมบอกพี่กันแล้วซ่อมไม่คุ้มหรอกซ่อมแล้วไม่จบหรอก แล้วก็อันนี้บอร์ดบอร์ดไม่พังหรอก แต่มอเตอร์ไปแน่ๆ ผมลองเอามือหมุนแล้วเนี่ยเอามือหมุนเนี่ยมันฝืดมากเลยมันฝืด อืมแล้วดูพงก็ลอกใครไปทำเหี้ยอะไรแตกหน่อยๆโอเคปั้นไม่ขึ้นทำไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนแอร์ใหม่เจ้าไดกิน inverter เครื่องนี้ก็ท่านจ่าไหวก็เป็นคนเดินราง เดี๋ยวส่วนขันน็อตแฟร์ผมจะต้องลงมือเองเพราะว่ามันไกลเนี่ยผมจะต้องงานจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ผมคงไม่ปล่อยให้ทำเพราะว่า ผมขี้เกียจหักตังค์ลูกน้องนี่ตอนนี้มันเป็นลูกน้องอีกประมาณสิบประมาณข้างหน้าผมจะเป็นศิษย์น้องมัน <laughs> เออให้ดูสุกะ ให้ดูสุกะเนี่ยเดี๋ยวอีกสิบวันข้างหน้าผมจะเป็นศิษย์น้องมันเนี่ยอ่ะแล้วกดมั่วไปหมดแล้วอ่ะมั่วไปหมดเลยอ่ะอ่ะ จริงๆไม่ต้องกดเกียร์ถอยหลังก็ได้ปั่นเดินหน้าก็ดึงออกก็ไหวเอ้ย ผมต้องบอกอะ skill การทำงานเนี่ยถึงจะเรียนจบสถาบันไหนผมไม่รู้หรอก สุดท้ายแล้วมึงจะต้องมาฝึกงานจริงๆจังๆเรียนทฤษฎีกับปฏิบัติเนี่ยมันต่างกันลิบลับไม่งั้นนะผมอ่านตำราเรียนสักสามรอบผมคงต้องเป็นด็อกเตอร์ต้องเก่ง ไม่ใช่มันต้องฝึกประสบงานจริง ก็ตัวนี้ขอเย็นขาวๆไว้สวยเลยนะ ตัวนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย สภาพสวย อืมเดี๋ยวเมนไฟอ่ะเครื่องเนี้ย ให้ไหวเขาเดินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ สอนขดัด ก็จะสอนขดัดท่อน้ำยาอีกอันนี้งานผมใกล้เสร็จแล้วผมก็มาตรวจดูงานของท่านสวัยไซส่อง อืมก็มาดูงาน เฮ้ย อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้กี่โมงวะโอ้บ่ายสองก็จบละ เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ส่วนรูท่อน้ำยาตรงนั้นอ่ะผมก็จะแดบตรงที่นิ้วชี้ตรงปลายผมก็จะแดบ ทีนี้ ท่านไหวจะเดินท่อมทิ้งไปไหน ดูตรงไหนมันลาดเอียง เดินออกมุมนั้นฟืบออกไปนู่นเลยอืม โอเคให้ดูความคืบหน้าเพราะลูกค้าก็อยู่ใน TikTok ผมเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ดูเอง อืม งานของเรานี่ผมว่ารันตีเนี่ยงานติดตั้งเนี่ยสามปี ตัวเครื่องตัวเนี้ย หกเดือนอืม ก็ถึงจะมีปัญหาไงผมก็ต้องมาอยู่ดีแหละผมก็ไม่ปล่อยลูกค้าผมทิ้งหรอก เขาไว้วางใจเราให้มาติดตั้งบ้านเขาแล้วเราก็ต้องดูแลเขาเหมือนญาติพี่น้องกันเลยเพราะเผลอผมดูแลญาติพี่น้องผมไม่ดีเท่าลูกค้าด้วยซ้ำไปเพราะญาติพี่น้องผมเออปล่อยไว้ก่อนเถอะเราก่อนเถอะผมก็จะพูดอย่างนี้ตลอด แต่กับคนนอกผมว่าผมจะดูแลดีกว่า โอเคครับ